รู้สึกดีใจนะคะที่คลิปรำไทยได้เกิดกระแสในเรื่องของการเข้ารับชมมากจนถึงขณะนี้นะคะ เรารำไทยแทนการออกกำลังกาย เรารำไทยในเวลาอาบน้ำ การไม่หยุดที่จะรำไทยค่ะ ก็รู้สึกยังตกใจอยู่ แล้วก็รู้สึกดีใจนะคะที่คลิปรำไทยได้เกิดกระแสในเรื่องของการเข้ารับชมมากจนถึงขณะนี้นะคะ ที่มาที่ไปของการแสดงชุดนี้เป็นศิลปานิพนธ์ของนักศึกษาชั้นปีที่ 4 สาขาดนตรีและการแสดงมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ ซึ่งการแสดงชุดนี้ก็จะมุ่งเน้นไปที่เรื่องราวของมนุษย์และก็ความเชื่อที่เหนือธรรมชาติ
แต้มแต่งต่างตั้งตัวตุ้งเตือนอละอังอนเอาโอ
ทำไมรำได้สวยงามอ่อนช้อยขนาดนี้ คือโดยส่วนตัวครูแตมนะคะ ต้องเล่าให้ฟังอย่างนี้ค่ะว่าตัวเองนั้นมีความผูกพันกับนาฏศิลป์มาตั้งแต่ยังเด็ก ไม่ว่าจะเป็นสมัยอนุบาล ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ตลอดจนจบระดับอุดมศึกษา ครูแตมมีครู มีอาจารย์นะคะ หลากหลายท่านที่ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชานาฏศิลป์ให้ ครูแตมกำลังพูดถึงการไม่หยุดที่จะรำไทยค่ะ ครูแตมสามารถที่จะรำไทยได้ทุกๆเวลา โดยที่ไม่ได้มองว่าเวลาไหนคือเวลาที่เหมาะสมนะคะ เรารำไทยแทนการออกกำลังกาย เรารำไทยในเวลาอาบน้ำ เรารำไทยในเวลาที่เรียกว่าเป็นทุกๆเวลาที่ เราสามารถที่จะ รีแลกซ์ตัวเองได้ พูดอย่างนั้นเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วพอมันกลายเป็นกิจวัตรหรือมันกลายเป็นเรื่องปกติของครูแตมเนี่ย ใช่ไหมคะว่ามันคือการที่เราได้ฝึกฝนและได้อยู่กับมันตลอดเวลา
ตกแต่งตั้งเตรียมเต้าบุพาบุญ
คอมเมนต์ที่ว่าเชื่อมั่นเสมอค่ะว่า Soft Power จะสามารถสร้าง Multiverse of นางรำได้ คอมเมนต์นี้ Impact มากๆเลยค่ะ สร้างพลังให้กับครูแตมมากๆครูแตมมีเป้าหมายที่อยู่ในส่วนลึกของจิตใจว่า สักวันหนึ่งนะคะ ศิลปวัฒนธรรมของไทยนะคะ นาฏศิลป์ไทยนะคะ จะสามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างให้กับประเทศไทยของเรา และที่สำคัญที่สุดก็คือ มันคือมรดกที่คนไทยเราไม่ว่าจะเป็นคนรุ่นใดก็ตาม สามารถที่จะอนุรักษ์ สืบสาน พัฒนา และก็ต่อยอดได้อย่างถูกวิธี ง่ายที่สุดก็คือ เราต้องลงไปทำมันค่ะ
มาโปกกังความกลางเก้ากระหม่อม
ครูแตมจบการศึกษาที่คณะศิลปกรรมศาสตร์ สาขาศิลปะการแสดง วิชาเอกนาฏศิลป์ไทย ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒนะคะ หลังจากที่เราจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาแล้ว ครูแตมก็มาเรียนต่อป.บัณฑิตวิชาชีพครู แล้วก็สอบบรรจุนะคะ ในปีพุทธศักราช 2560 แล้วก็มาบรรจุเป็นครูนาฏศิลป์ที่โรงเรียนเดชอุดมตั้งแต่ปีพ.ศ.นั้นจนถึงปัจจุบันค่ะสำหรับครูแตมตอนนี้ก็รู้สึกดีใจและมีความสุขมากๆค่ะ ที่นาฏศิลป์ไทยนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เรารักนะคะ สามารถที่จะสัมผัสได้โดยผู้ชมทุกๆท่าน ผู้ชมทุกท่านคือหนึ่งคนที่กำลังร่วมกันสืบสานค่ะ มันไม่จำเป็นว่าวันนี้เราจะต้องลุกขึ้นมารำไทยเองค่ะ แต่แค่ทุกท่านเข้ามารับชมนะคะ ทุกท่านส่งกำลังใจ ทุกท่านให้ความคิดเห็นติชมหรือเพื่อพัฒนา ครูแตมมองว่านี่คือการสืบสานศิลปะวัฒนธรรมไทยและนาฏศิลป์ไทยอย่างหนึ่ง ครูแตมก็พร้อมนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งคนที่รักษาซึ่งศิลปะวัฒนธรรมให้อยู่กับประเทศของเราเนี่ยต่อไปอย่างยาวนานที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
ศาสตร์และศิลป์ของชาติได้อยู่ย่งคงเข้าย้อนพระดำริเว้าว่าคล้องไว้ให้เป็น